สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับผมอัปเดตนะครับรายการจัดสร้างนะครับหรือว่ายอดการจัดสร้างตามจองนะครับผมรุ่นนะครับเหรียญเสมาเจริญพรลาภมาไม่ขาดนะครับผมซึ่งเหรียญนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญพิมพ์ทรงเสมานะครับผมด้านหน้าเป็นหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับผมครึ่งองค์นะครับเป็นหน้าแซยิดนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับนะโมพุทธายะนะครับผมแล้วก็มีมียันโลกุตระธรรมนะครับผมทั้งเก้านะครับแล้วก็จะมี ยันของหลวงพ่อคงนะครับที่ประทับอยู่หลังเหรียญนั่นเองนะครับผมก็ถือได้ว่าเหรียญนี้นะครับผมก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับที่จะสร้างตามจำนวนจองนะครับผมเพราะว่าหลายๆรุ่นก่อนหน้านี้จองกันไม่ค่อยทันนะครับรุ่นนี้หลวงพ่อเมตตานะครับท่านก็เลยให้สร้างตามจองนะครับ เปิดให้ทำการจองนะครับเพียงสองวันนะครับก็คือวันที่สิบแล้วก็วันที่สิบเอ็ดเมษายนปีสองห้าหกห้านะครับผมทีนี้ก็มีการจองนะครับผมทั้งสองวันเต็มนะครับ ทีนี้จะมาอัปเดตนะครับรายการจัดสร้างนะครับว่าแต่ละเนื้อนะครับมียอดการจัดสร้างเท่าไหร่นะครับเพราะ รุ่นนี้นะครับผมเปิดให้จองนะครับตามตามจองเนี่ยจำนวนทั้งหมด สิบสองรายการด้วยกันนะครับสิบสองรายการด้วยกันนะครับที่จัดสร้างตามจองเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เมื่อวันที่สิบสามนะครับเมษายนปีหกห้านะครับทางวัดก็ได้มีการสรุปยอดจองออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดูโดยรวมนะครับผมก็ยอดการจองนะครับก็ใกล้เคียงกับ รายการจัดสร้างของรุ่นก่อนๆนะครับที่ทางวัดได้มีการจัดสร้างนะครับก็จะสร้างพอๆกันนะครับผม แต่ว่าทำไม อ่ารุ่นก่อนๆจองกันแทบไม่ทันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับก็อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับอาจจะเป็นความตั้งใจของผู้จองนะครับ ตั้งใจที่จะจองจริงๆนะครับสำหรับรุ่น เสมาเจริญพรนะครับผมเราลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อนะครับที่ร่วมกันจองนะครับผมเพื่อวัตถุประสงค์นะครับสมทบทุนซื้อที่ดินนะครับในการพัฒนาวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับในแต่ละเนื้อนะครับโดยเนื้อแรกนะครับผมก็เป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์ลงยาแดงนะครับจะสร้างตามจองนะครับผมเหรียญนี้นะครับจองไปทั้งสิ้นนะครับสองร้อยห้าสิบห้าเหรียญนะครับผม สองร้อยห้าสิบห้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ รายการถัดไปนะครับเป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์นะครับจะสร้างนะครับ ตามจองนะครับก็จองไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเหรียญนะครับผม จองกันน้อยนะครับผมถ้าเทียบกับยอดการจัดสร้างของทางวัดนะครับในรุ่นก่อนๆนะครับผม ก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับ เนื้อถัดมานะครับอันนี้เป็นเนื้อนิยมนะครับผม เนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับผมอันนี้หน้ากากทองคำก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งที่เป็นเนื้อหลักเลยก็ว่าได้นะครับ จองทั้งหมดนะครับ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับเลขสวยซะด้วยนะครับผม สามพัน กว่าเหรียญเองนะครับสร้างน้อยนะครับ ส่วนเนื้อถัดไปนะครับผมอันนี้เป็นนวโลหะเต็มสูตรแก่ทองคำนะครับลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับผมอันนี้ก็น้อยมากๆนะครับจองกันเพียงแค่ สองพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ เนื้อถัดไปนะครับอันนี้เป็นเนื้อนิยมนะครับเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับลงยาแดงแล้วก็ลงยาจีวรนะครับอันนี้จองไปทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบเก้า เหรียญนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นเนื้อนิยมนะครับก็จองกันเข้ามานะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่อ่ามากกว่านะครับกว่ารุ่นอื่นที่ทางวัดเปิดจองนะครับแต่ถ้าเทียบกับความนิยมนะครับในการเช่าหานะครับในกลุ่มต่างๆสำหรับรุ่นก่อนๆก็ถือได้ว่าเนื้อนี้เป็นเนื้อที่ต้องการเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่น เหรียญถ้าเทียบกับคนที่ศรัทธาหลวงพ่อนะครับก็ถือได้ว่ายังถือว่าน้อยอยู่นะครับผม เนื้อถัดไปนะครับเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับจองมาที่ สี่พัน เหรียญนะครับ สี่พัน เหรียญถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม สี่พัน นะครับ เนื้อถัดมานะครับเนื้อนวโลหะเต็มสูตรแก่ทองคำนะครับผม โอ้ก็จะสร้างน้อยนะครับผม เพราะว่าจองกันมาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญนะครับผม เลขสวยซะด้วยนะครับผม เก้าสิบแปด นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญนะครับผม หน้ากากเงินนะครับผมเพราะฉะนั้นเหรียญนี้อนาคตราคาไกลแน่นอนเพราะว่าจองน้อยมากนะครับ เนื้อถัดมานะครับผม เนื้อนวโลหะเต็มสูตรแก่ทองคำนะครับอันนี้ก็ สองพันแปดร้อยสิบหก เหรียญนะครับ น้อยมากนะครับอันนี้ตามจองนะครับจองกันเพียงเท่านี้เพราะฉะนั้นอนาคตนะครับเหรียญนี้ก็ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เนื้อถัดมานะครับผมอันนี้เป็นมหาชนวนกระไหลทองนะครับมหาชนวนกระไหลทอง ก็จองกันมาที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญก็เนื้อนี้ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับเป็นกระไหลทอง ก็ถือได้ว่าเป็นทองคำคนจนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า กระไหลทองเนี่ยจะสีคล้ายๆกับ เหรียญเนื้อทองคำเลยนะครับสีคล้ายกันมากนะครับ ก็จองกันมาที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับผม เนื้อถัดมานะครับเป็นเนื้อมหาชนวนหูเชื่อมนะครับผม จองกันมาที่ สองหมื่น เหรียญนะครับ สองหมื่น เหรียญนะครับ เนื้อมหาชนวนหูเชื่อมนี่ก็คล้ายๆกับ เนื้อฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทนั่นเองนะครับ สวยงามนะครับ สองหมื่น เหรียญก็ถือว่าไม่เยอะนะครับถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะครับผม เนื้อถัดมานะครับผมอันนี้เป็นเนื้อร่างล่างเนื้อนิยมเลยนะครับผม ก็เป็นเนื้อมหาชนวนรมดำนะครับผม จะสร้างอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญนะครับเพราะจองกันมาเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมตอนแรกนะครับก็คิดว่าคนจะจองกันเยอะนะครับผม ก็ยอดออกมาเพียงเท่านี้ก็ถือได้ว่า น้อยกว่าคาดอย่างมากนะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนนะครับก็มีรุ่นที่จัดสร้างเยอะกว่านี้นะครับผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับก็ เท่าๆกับรุ่นรับขวัญศิษย์เลยก็ว่าได้นะครับผมรุ่นรับขวัญศิษย์ก็ ห้าหมื่น เหรียญเท่ากันนะครับผม ปลดหนี้ก็ ห้าหมื่น เหรียญนะครับผมก็พอๆกันนะครับผมพอๆกับทางวัดจัดสร้างนั่นเองแต่ก็ถือได้ว่ารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ว่าทุกคนจองได้อย่างสบายใจนะครับเพราะว่าจองเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมตามกำลังศรัทธาตามกำลังทุนทรัพย์ของทุกๆท่านเลยนะครับ เนื้อถัดมาเนื้อสุดท้ายนะครับที่เปิดให้จองก็คืออ่าชุดกรรมการสามเหรียญนะครับเป็นชุดนิยมเลยนะว่าได้เลยนะครับก็เป็นนะครับ เป็นไปตามความคาดหมายนะครับผมก็ จองกันมาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ชุดนะครับผมก็ กลมๆประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะครับผม เก้าพันห้าร้อย เก้าพันหกร้อย ประมาณนี้นะครับผมก็ เป็นเนื้อนิยมนะครับเป็นชุดนิยมเลยกรรมการนะครับแล้วกรรมการชุดนี้นะครับผมราคาเบามากนะครับ ให้บูชาชุดละแค่ หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นเองนะครับผม แต่เชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะตกขบวนไปนะครับผมก็อาจจะจองไปไม่เยอะนะครับสำหรับชุดกรรมการนะครับก็เป็นมหาชนวนกไหลทองนะครับทั้งสามเหรียญเลยนะครับผมแล้วก็ ลงยาแดงลงยาส้มนะครับแล้วก็ลงยาน้ำเงินนะครับลงยาส้มเนี่ยก็คือเป็น ลงยาสีประจำวันเกิดของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับผม จึงเป็นที่มาของลงยาส้มนั่นเองปกติเราจะเห็น รุ่นก่อนๆนะครับก็จะเป็นแดงเขียวแล้วก็น้ำเงินนะครับแต่รุ่นนี้ไม่มีเขียวนะครับเป็นลงยาส้มแทนนะครับก็เป็น สีประจำวันเกิดของหลวงพ่ออิฏฐ์นั่นเองนะครับผมใครที่มีก็ยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าใครที่จองไม่ทันตกขบวนก็ต้องอขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้นะครับผม ถือได้ว่า ไม่น่าพลาดนะครับผมแต่ถ้าเกิดท่านใดพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับรอหาซื้อบวกเอาก็ได้นะครับผมแล้วก็รอพระออกก็ได้นะครับผมเพราะว่าเหรียญนี้มีความสวยงามนะครับเป็นอย่างยิ่งแน่นอนนะครับแล้วก็ควรค่าแก่การเก็บไว้บูชานั่นเองนะครับก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับสิบสองรายการในการจัดสร้างตามจองสำหรับรุ่นนี้ที่ได้รับความเมตตาจากทางหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับเป็นอย่างมากเพราะว่า เราลูกศิษย์ลูกหาจองกันไม่ค่อยทันนะครับเพราะว่าต้องมาแย่งกันจองตอนเก้าโมงตรงนะครับผมซึ่งอาจจะทำให้หลายๆท่านนั้นพลาดไปนะครับผมแต่วันนี้หลวงพ่อให้ จองได้ในสองวันนะครับผมสองวันถ้าเปรียบเทียบกับการจองปกตินะครับผมก็ถือได้ว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าในการจองปกตินะครับวันปกติที่ทุกคนตื่นมาจองตอนเก้าโมงตรง ทุกคนจะจองแค่วันแรกวันเดียวนะครับผมจองแค่วันเดียวเท่านั้นแล้วที่เหลือก็คือรอลุ้นว่าจะได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผมแต่รุ่นนี้เปิดให้จองเต็มที่สองวันเต็มหลายคนอาจจะมองว่าน้อยแต่จริงๆแล้ว ไม่ไม่น้อยเลยนะครับผมถือว่าเยอะมากนะครับผม แต่ท่านใดที่พลาดไปก็อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารก็เป็นไปได้นะครับผมก็ถือว่าพลาดไปนะครับผมก็ไปหาเช่าหาบูชากันได้นะครับผมใครที่ มีแบ่งยอดนะครับแต่ก็ดูดีๆกันนิดนึงนะครับเช็คเครดิตกันดีๆนะครับเดี๋ยวจะไปเจอยอดลมนะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้นะครับผมไม่แน่นะครับอาจจะมียอดลมก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าลมมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับผมตอนอ่ารูปนะครับเข้าพิธีในวาระก่อนๆนะครับก็มีคนเอาไปเปิดจองนะครับเนื้ออ่าล่างๆนะครับก็ราคานะครับก็ แตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับผมเพราะว่ารุ่นอื่นนะครับอาจจะราคารมดำสามร้อยบาทนะครับแต่รุ่นนี้นะครับผมรมดำสี่ร้อยนะครับผมก็ถือได้ว่า หลายๆท่านที่ไปจองตอนแรกๆนะครับอาจจะโดนลมก็ว่าได้นะครับผมอาจจะโดนยอดลมไปนะครับผมแต่ก็ ต้องเช็คให้ดีเช็คให้ละเอียดนะครับเพราะว่าปัจจุบันโจรก็แอบแฝงมานะครับค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องศึกษาข้อมูลให้เยอะๆนะครับผมก่อนที่จะทำอะไรนะครับผมอย่าหุนหันพลันแล่นนะครับผมเพราะว่า เงินอยู่ในกระเป๋าเรานะครับถ้าโอนไปแล้วนะครับผมไปอยู่ในกระเป๋าโจรนะครับผมก็โอกาสที่ตามคืนมาก็จะค่อนข้าง ยากนิดนึงนะครับอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ เสียเวลาเป็นอย่างมากนะครับผมเพราะฉะนั้นก็มีคนโดนไปกันเยอะนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เมตตาจากหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ก็เป็นการรวมเหรียญเสมานะครับผมกับ พิมพ์หน้าแซยิดนะครับผมเข้าด้วยกันนะครับผมเป็นเสมาเจริญพรนะครับผมถือได้ว่าเป็น อีกรุ่นหนึ่งที่มีความสวยงามมากๆนะครับถ้าใครได้เห็นเหรียญแซยิดแล้วหรือว่าได้มีโอกาสได้บูชาเหรียญแซยิดมาแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่า เป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากๆแล้วก็ใบหน้าของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับจะเหมือนกับองค์หลวงพ่อจริงๆนะครับผมเหมือนมากนะครับทำได้สวยแล้วเหรียญนั้นก็มาอยู่ในพิมพ์ทรงเสมานะครับผม แล้วเสมาเจริญพรนะครับผมก็เป็นเสมาอ่า เรียกง่ายๆว่า ห่วงเชื่อมนะครับผมเป็นห่วงเชื่อมรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกของวัดจุฬามณีเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับสายตรงนะครับผมคิดว่าหลายๆท่านไม่พลาดแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะครับเพียงแต่แค่ว่าจะมีมากมีน้อยเท่านั้นเองแต่ผมเชื่อว่าสายตรงไม่พลาดแน่นอนนะครับก็ ถือได้ว่า เป็นความโชคดีนะครับผมของหลายๆท่านนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับได้จองไปแล้วก็ได้เห็นยอดจองทางวัดนะครับประกาศออกมาแล้วนะครับผมก็เป็นที่ ดีอกดีใจนะครับของหลายๆท่านที่มียอดอยู่ในมือนะครับผมก็ถือได้ว่านะครับ ใครที่ไม่ตกขบวนนะครับก็ถือได้ว่ามีความโชคดีนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่จองไม่ทันนะครับผมก็ หาแบ่งยอดจองก็ได้นะครับผมแล้วก็ไป รออีกทีนะครับตอนพระออกนะครับแล้วก็ไปเช่าหาบูชากันนะครับผมเพราะเชื่อว่ามีคน ปล่อยให้บูชาแน่นอนนะครับแต่เรื่องราคาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วแต่ นะครับตกลงกันนะครับว่าจะเอาเช่าหาบูชากันอันนั้นเป็นนกลไกของการตลาดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับยอดรายการจองนะครับสำหรับรุ่นเสมาเจริญพรลาภมาไม่ขาดนะครับให้กับทุกท่านได้ชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยากจะฝากช่องนะครับ Jack Expert นะครับ ศูนย์รวมนะครับรายละเอียดความรู้นะครับรายการจัดสร้างเหรียญท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีโดยตรงนะครับผมที่รวบรวมข้อมูลการจัดสร้างเหรียญท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับที่เยอะที่สุดนะครับ ในประเทศไทยนะครับผมที่ผมสามารถบอกได้เลยตอนนี้นะครับผมก็จากที่ทำการรวบรวมข้อมูลมานะครับ เป็นเวลาหลายปีนะครับผมก็ได้มีคลิปออกมาให้ทุกท่านได้ชมกันในหลายร้อยคลิปแล้วนะครับผมถ้าอยากทราบรุ่นใดนะครับท่านก็เข้าไปค้นหาได้เลยนะครับพิมพ์ชื่อรุ่นได้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ คลิปก็จะเด้งขึ้นมานะครับช่อง Jack Expert นะครับก็จะ มีข้อมูลให้ทุกท่านได้ศึกษากันแน่นอนนะครับ ก่อนจะเช่าหารุ่นใดนะครับให้ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับว่ามีรายการจัดสร้างเนื้ออะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ รายการจัดสร้างเนื้ออะไรบ้างนะครับแล้วค่อยไปเช่าหานะครับผมถ้าเนื้อรายการจัดสร้างไม่ตรงนะครับก็โปรดระมัดระวังของเก๊ไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่า แท้เดิมนะครับดีที่สุดนะครับผม แล้วถ้ารายการจัดสร้างตรงนะครับผมก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าแท้หรือเปล่านะครับผมวิธีการดูแท้ดูเก๊ดูอย่างไรนะครับผมก็รวบรวมมาให้ทุกท่านได้ชมกันในหลายๆรุ่นนะครับผมก็ไปศึกษากันนะครับได้ในคลิปนะครับก่อนหน้านี้ได้นะครับผมสำหรับรุ่นเจริญพรลาภมาไม่ขาดนะครับรายการจัดสร้างทั้งหมดนะครับได้มีทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็สามารถย้อนคลิปไปดูได้หรืออาจจะชมในท้ายคลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะแนบไว้ให้นะครับผมแต่ส่วน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ